สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี ก่อนถึงวันสงกรานต์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ได้กลับไปเที่ยวบ้านเที่ยวช่องบ้างหรือเปล่า หรือว่ายังไง พี่ภาจะตื่นมาทานอาหารเช้าค่ะได้กาแฟละ ได้กาแฟ ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ได้แพร ทานผลไม้นี่ดีค่ะ โอ้ยได้ฟังข่าว บ้านก๊อกๆแล้วเมื่อเช้า เห็นหรือยังคะ คุณทนายเขาบอกว่า ยินดีต้อนรับนักข่าวนะคะ ไม่รู้ก่อนที่ทนายจะบอกว่ายินดีต้อนรับนะไม่ทราบว่าไปดึงป้ายออกหรือยังนะคะ ห้ามถ่ายภาพก่อนได้รับอนุญาต แล้วมีขู่ด้วยนะมีขู่จะฟ้องหมอปลาด้วยนะคะ คุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าคะ ได้ยินแว่วๆว่า ไอ้ พญาเนเขาจะฟ้องนะคะ คนเราเนี่ยมันจริงๆนะมัน เป็นคนที่แย่ได้ใจจริงๆนะ จริงๆ ไม่อยากจะพูดแรงๆนะคะไม่อยากจะทำตัวเหมือนคนแก่บางคนนะคะ ที่ชอบเอาเพื่อนออกมาด่าที่รังแกเพื่อนทุกวี่ทุกวันนะคะ พี่ก็ขอ จะฟ้องคุณหมอปลาจะฟ้องหมอปลากับคุณน้ำฟ้าจะฟ้อง แล้วก็มีคนจะฟ้องทนายโนบิ ตะ เอาเข้าไป ไม่อายตัวเองบ้างหรือไง ไม่อายลูกเหรอตอนที่ตัวเองตอนที่เขา ตอนที่ เขาเอาลูกไป ตรวจ DNA อ่ะ คุณโนบิอ่ะคุณทนายโนบิ แกก็อุตส่าห์ลงมาช่วยนะ แกก็อุตส่าห์ลงมาช่วยฟรีด้วยนะคะ รู้สึกเขาจะให้ค่าน้ำมันมั้งแต่จะให้ค่าจ้างแกไม่เอา จนที่แกถอยออกมาน่ะเพราะว่าแกรับไม่ได้เพราะแกรู้ว่าหมอปลากับคุณน้ำฟ้าเป็นคนดี ใช่ไหมคะ แล้วไปสงสัยแกอ่ะแกก็เลยถอยออกมา โอ้ยเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยคิดมั่งอย่าให้คนเข้ามาจูงจมูกเวลาตัวเองไม่มีอะไรอ่ะ เวลาตัวเองไม่มีใครอ่ะ ใครที่เข้ามาถือ โฉนด ที่ราคานับเป็น10 ล้านน่ะเอามา เป็น10 ล้านน่ะเอามาการันตีถ้าเกิดณตอนนั้นเขาโดน จับหรือว่าอะไรนะคะ แม้ตอนนี้ พูดจาใหญ่โตนะคะ คุณ อนาคตคุณฟิวเจอร์ สส บ้านเรามันสิ้นไร้คนดีแล้วเหรอคะ บ้านเราสิ้นไร้คนดีแล้วเหรอคะจะเอาสสที่ไม่จะเอาคนที่ว่ามันมีความรู้อะไรมีแต่ความ พูดจาไม่อยู่กับล่องกับลอยเนี่ยจะเอาคนอย่างนี้เหรอคะไปเป็นสส แล้วเนี่ยถ้างานสงกรานต์เนี่ยไม่ยกเลิกนะคะ ก็จะมีพวกผู้ใหญ่นะคะจะมีนายอำเภอมาร่วมงานด้วย โอ้ย บ้านเรามันเกิดอะไรขึ้นชอบให้มีคน ลวงโลกชอบให้มีคนปั้นน้ำเป็นตัวเหรอคะ ยังช่วยกันออกมาสนับสนุนไปเชิญออกงานอะไรอย่างเงี้ย มุกดาหารสิ้นไร้คนดีแล้วเหรอคะ พี่เห็นแล้วพี่เหนื่อยใจแทนนะ ใครจะทำอะไรก็ทำยากยากทำไมมันยากจัง มันหรือมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว จะทำอะไรก็มีพวกที่มาชี้ผิดชี้ผิดให้เป็นถูก ชี้ถูกให้เป็นผิดนะคะแล้วก็นิยมชมชอบ เชิดชู พี่น่ะ มองเห็นทำไมคนอื่นมองไม่เห็นหลายๆคนพวกเราน่ะมองเห็นไม่ใช่พี่คนเดียวนะคะหลายๆคนเขาก็มองเห็นแล้วเขาก็รู้เท่าทันแล้ว จากคนที่ไม่มีอะไรยืนเกาะต้นเสาดูตอนที่ว่าเขาเอาของมาบริจาคอะ ตอนนี้ มีทุกอย่าง ก็ยังมีคนหน้ามืดตามัว วิ่งเอาของไปให้ ส่วน FC ก็ตามล่าด่าทุกคนที่ว่า ไม่เห็นด้วยนะคะ ด่าหมด พี่ก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะพี่ก็เคยเป็นเหมือนคุณพวกที่ หูตามัวนะคะเห็นเขาเป็นคนดีแล้วก็สงสารเขาพี่ก็เคยเป็นนะแต่พี่ไม่ตามด่าใครนะคะ ขอให้ทุกคนน่ะมีสติกันซะบ้างเขาน่ะมีมากกว่าคุณแล้ว แล้ว พี่คิดว่าตรงนั้นน่ะนะ เหมือนกับแหล่งมั่วสุม พอตกเย็นๆมาก็ตีลำ ตีโค้งร้องเพลง แล้วพออีกทีนึงก็มาบอกว่าเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหมคะ แต่พอเย็นๆมาก็จับกลุ่มกินเหล้ากันกินหมูกระทะกินมีเหล้าด้วย มีเบียร์ด้วย แล้วก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง พอเกิดอาการเมาทีไร ก็จะด่าเพื่อนด่าทุกคน ด่าทุกคนด่า คนนู้นด่าคนนี้ ด่าแม้แต่ผัวตัวเอง จนไปไม่ถูกอ่ะคานหนีขึ้นเตียงขึ้นที่นอนไปเลยอ่ะ เมา ก็ยังมีนะคะคุณเชื่อไหม เขาก็ยังมี FC ของเขา ที่ออกมาอุ้ยคุณยายน่ารักจังเลยคุณยายน่ารักจังเลย คุณเอาสมองส่วนไหนคิดคะ ท่านพญาของท่านก็ว่านักข่าวเนี่ยก็มีความรู้นะก็หาว่านักข่าวไม่มีสมองแล้วพวกคุณน่ะเอาอะไรมาคิดคะไอ้ที่การออกมา ว่าคนโน้นคนนี้คนนั้นคนนี้อ่ะ อย่างของพี่เนี่ยนะที่ออกมาพูดจริงนะที่ออกมาว่าจริงแต่อันนี้พี่ว่ามัน อย่างถ้าคุณสามารถทำกับหมอปลากับคุณน้ำฟ้าได้นะพี่ว่า พี่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรต้องเกรงใจละ เพราะว่ามันเป็นข่าวนะคะถ้ามันเป็นข่าวเนี่ยเรามีสิทธิ์พูดใช่ไหมคะ เรามีสิทธิ์ วิจารณ์ได้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอาหารเช้าพี่ภาค่ะ กาแฟถ้วยหนึ่งแล้วก็ อาหารเช้าตอนเช้าไม่อยากจะกินอะไรก็นี่ค่ะ เขาบอกว่า ตพยาเนเนี่ยบลิงควาบลิง ขอโทษทีค่ะ หลุดภาษา หลุดภาษาอังกฤษ เขาบอกว่าแกเอาความเจริญมาสู่หมู่บ้าน มาสู่ชาวบ้านมันก็มี คนที่มีรายได้ไม่กี่คนเองนะคะคนที่เขาไม่มีรายได้เขาก็ยังต้อง ทำมาหากินอยู่ที่นั่นเขาก็ยัง ต้อง เขาก็ยังต้อง ไปสวนไปไร่ไปทำมาหากินก็ไม่มีอะไรแถมเขายังต้องลำบากต้องระวังว่า เขาเดินออกไปน่ะ จะเจอพวกนี้เล่นงานอะไรเขาบ้าง ก็มีแต่ตรงนั้นนะคะที่มีผลประโยชน์ ส่วนมากคนที่ได้ผลประโยชน์จริงๆมาจากที่อื่นชาวบ้านจริงๆได้ไม่กี่คนนะคะ ก็ หนาวนะคะ แล้วก็มี คนที่ได้ผลประโยชน์นะคะคือพญาเน กับครอบครัว นะคะ ส่วนนางพญาด่าเพื่อนพ้องก็ ยกเว้นตัวเองที่ไม่เคยเห็นมีความผิด ไม่เคยว่าตัวเองผิดเลยนะคะ ถูกหมดคนอื่นผิดหมด พี่จะ แล้วพี่อยากจะ พี่อยากจะขอบคุณ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะที่ เข้ามา สนับสนุนพี่ภานะคะแล้วก็เวลาเราเจอกันตามสถานที่ตามที่เราเข้าไป ให้กำลังใจกันและกันนะคะก็จะทักทายตอนนี้พี่ภามีความสุขมากเลยค่ะไม่เหงา จริงๆแล้วชีวิต แม่บ้านเนี่ยมันเหงานะคะ พอลูกโตหมด เนี่ยเขาอยู่บ้านเขาก็ มันก็ไม่ใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อนนะลูก เขาเป็นหนุ่มแล้วเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขา ส่วนลูกสาวก็เหมือนกัน <laughs> พี่อยากจะขอบคุณ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ เวลาพี่เข้าไปฟังเข้าไปคุยอย่างเงี้ยเขาก็จะจำได้แล้วก็จะบอกลูก จะบอก FC เขาให้มาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ยังไงพี่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะพี่ก็คงจะเอ่ยไม่หมดนะคะพวกพันธมิตรของเราเยอะแยะไปหมดเลยค่ะก็มีน้องแต้วนะคะ มีน้องสอดรู้สอดเห็นนะคะมีพี่ตานะคะพี่ตานี่ แกจะ พยายามสนับสนุนนะคะ แกพูดเก่งนะคะพี่ตาแกชัดเจนมากเลยค่ะ อะไรนะแกเขาว่าแกไงนะ อย่าเผลอนะแกดึงไส้ออกมาหมดเนี่ย อีตรงนั้นอ่ะอย่าทำอะไรนะแกรู้หมดเนี่ย แล้วก็เจ๊เกียวนะคะขอบคุณมากนะคะเจ๊เกียวแล้วก็น้องตุ๊กติ๊กน้องเกะกะนิว น้องตั้มผู้ก่อการดี ส่วน ยูทูบเบอร์ครอบครัว น่ารักน่ารักนะคะ ก็ คนขอนแก่นนะคะอันนี้ พี่เขาก็อยู่กับสามี ก็คล้ายๆพี่ภาเนี่ยลูกโตแล้วลูก แกก็อยู่สองคนแกทำ YouTube ออกมาน่ารักนะคะช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยนะคะ แล้วก็พี่ฟินกับน้องคิมนี่ก็น่ารักครอบครัวน่ารักมากแล้วก็น้องไทยตุรกีนี่ก็น่ารักมากเลยค่ะเป็นครอบครัวน่ารักน่ารักหวานๆนะคะตอนนี้ลูกพวกแกยังเล็กๆอยู่ก็ยัง ขอให้น้อง enjoy นะคะเพราะเขาโตแล้วเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราหรอกเราอยากกอดเขาจะได้กอดเขาที เราต้องวิ่งไปแย่งกอดเขาเองนะคะถึงจะได้ทีหนึ่งวันเกิดเราวันแม่หรือคริสต์มาส เขาถึงจะมาหอมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกับเรานะคะแต่ตอนถ้าวันธรรมดาเนี่ย เขาพยายามจะหลบเลี่ยง แต่เราก็ฉวยโอกาสแต่เดินผ่านไม่ได้คนไม่ว่าคนไหนเดินผ่านมาเราจับหอมหมด <sighs> นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้พี่ภา ก็พยายามกำลังฝึกฝน พูด ไปพูดมาก็จะตกอังกฤษพูดไปพูดมาก็จะตกโคราชพูดไปพูดมาก็จะตกไทย ยังเวียนหัวตัวเองอยู่ค่ะว่าจะเอาตรงไหนดี <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ก็คุยกันวันละนิดวันละหน่อยเนาะ ใครมีอะไรก็มาช่วยกันสะกิดสะกิดนะคะ พี่ภาก็ ไปทุกช่องนะคะไปให้กำลังใจกัน มันเหมือนกับเราเป็นครอบครัวใหญ่ๆแล้วนะคะเราต้องช่วยกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้พี่ภา ยังไงเดี๋ยวเรา คุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ทานกาแฟแล้ว